สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ JP16 Tarot Channel ผู้รับสารจากจักรวาลแปลความหมายด้วยการอ่านหน้าไพ่ทาโร่หมอแจนค่ะ สวัสดีเดือนมิถุนายนนะคะ คลิปนี้เราจะมาดูพลังงานความรักความสัมพันธ์เป็นแบบ soulmate เนื้อคู่ของชาวราศีกรกฎนะคะ ชาวราศีกรกฎผู้ที่เกิดวันที่ 21 มิถุนายนถึง 22 กรกฎาคมนะคะ ท่านใดที่ยึดถือพลังงานแบบราศีหรือนะคะลัคนาแบบโหราศาสตร์ไทยสามารถรับชมคลิปได้ ถ้าคุณคิดว่ามีพลังงานที่ดูแล้วตรงกันก็สามารถรับชมได้ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับชาวส่องทุกท่านชาวราศีกรกฎเรามาเริ่มพลังงานกันเลยนะคะ เป็นการอ่านพลังงานเป็นแบบภาพรวมทั่วๆไปนะคะ ในเดือนมิถุนายนนะพลังงาน soulmate ของชาวราศีกรกฎกำลังจะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะคะ ขอดูพลังงานนะคะ ความสัมพันธ์เป็นแบบ soulmate เนื้อคู่ Energy ไพ่ใบแรกนะ ชาวราศีกรกฎนะคะ The Hermit นะ ทำไมคะ ช่วงนี้เป็นอะไรเป็นพลังงานที่รู้สึกว่ารักสันโดษอยู่ตัวคนเดียว มีเรื่องเครียดคิดวิตกกังวลเกี่ยวกับเขาคนนั้น เป็นสถานการณ์ของ ตอนนี้ถ้าคุณไม่ได้เจอใครคนใหม่นะคะ ก็อาจจะมีพลังงานของความรู้สึกที่ต้องการเจอใครสักคนหนึ่งนะคะ หรือมีคนที่เข้ามาใหม่แล้วทำให้เรารู้สึกดีก็ได้นะคะ มีพลังงาน The Hermit ราศีกันนะคะ Emperor ชาวต่างชาติได้ แล้วก็เป็นพลังงานชาวราศีเมษได้ เป็นคนที่ชอบโดดเด่นนะ แล้วเป็นคนที่โดดเด่นทำงานเก่ง ดีนะคะ แล้วก็ ชอบควบคุม control ในความสัมพันธ์อาจจะมีเรื่องหึงหวงในความสัมพันธ์ก็ได้นะคะ ตอนนี้อาจจะประสบความสำเร็จบางสิ่งบางอย่างเรื่องการงานหรืออะไรก็แล้วแต่มีเสน่ห์ต่อเพศตรงข้ามอยู่นะคะ ชาวกรกฎนะ มีพลังงาน The Devil นะคะ ความรู้สึกที่ หาทางออกไม่เจอกับความสัมพันธ์อะไรที่มันเหมือนเป็นตัวเลือกเป็นทางเลือกหรือความสัมพันธ์ที่เงียบหรือว่านิ่งหายไปแล้ว อาจจะคิดเรื่องเก่าเรื่องเดิม หรือมีคนเข้ามาใหม่ในสถานการณ์ที่เราไม่สามารถตัดสินใจอะไรได้ บางคนคนเก่าก็ติดต่อมา บางคนที่คนใหม่ก็มีเข้ามานะคะ มีคนใหม่เข้ามานะคะ อาจจะเป็นคนสองคนที่สองลักษณะนั้นนะคะ อาจจะเป็นราศีเมษกับราศีมังกรก็ได้นะคะ โอเค ทีนี้มาขอดูความรู้สึกของเขาคนนั้นนะ ว่าจะตรงกับพลังงานของคนไหนท่านไหนนะ King of Pentacles น่าจะเป็นคนที่มีฐานะดีนะคะ เป็นผู้ชายนะ มีความหวาดระแวงในความสัมพันธ์ แสดงว่าพลังงานที่ความรู้สึกของเขามันหมายถึงการที่จับได้อะไรบางสิ่งบางอย่าง การจบสิ้นอะไรบางสิ่งบางอย่างไปในความสัมพันธ์อะ เขาหรือคุณก็ได้นะคะ อาจจะมีความสัมพันธ์เป็นแบบสองทางเลือก สองตัวเลือก ยังหาทางออกไม่เจอในความสัมพันธ์ ไม่รู้จะเอาอย่างไรดี ความสัมพันธ์นี้อาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องใครบางคนมีคนของตัวเองอยู่แล้ว แล้วก็มารู้สึกดีต่อกันนะคะ ความรู้สึกของเขาบางคนนะ ตัวเขาอาจจะรู้สึกหรือว่าจับได้ว่าคุณมีคนเข้ามาคุยเข้ามามีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งหวาดระแวงในความสัมพันธ์ อาจจะมีปัญหาทะเลาะปากเสียงรุนแรง แล้วก็ได้หยุดนิ่งความสัมพันธ์ไปเลิกคบเลิกคุยกัน บางคนก็อาจจะติดต่อสื่อสารกลับมาเกี่ยวกับเรื่องเงิน มีอะไรบางสิ่งบางอย่างที่เกี่ยวกับ การที่ต้องดูแลหรือ support อะไรอย่างนี้ หรือบางคนอาจจะมีลูกอะไรอย่างนี้ ก็จะต้องส่งเงินให้ มีการพูดคุยหรือ เขาอาจจะบอกว่าไม่ support เราก็ได้นะ เป็น energy ประมาณนี้นะ เอาล่ะ ทีนี้เรามาดูว่า ความรู้สึกของคุณนะ ความรู้สึกของคุณ เป็นพลังงานของความอยู่ห่างไกล การรอคอยใครสักคนที่ อยากมีความสุข คุณอยากได้รับความสุขนะ คุณรู้สึกเหมือนว่าอยากมีความสุขเหมือนเดิม การรอคอยใครมาหานะ ยังมีความรู้สึกระลึกนึกถึงอะไรเก่าๆเรื่องราวในอดีต มีความรู้สึกเศร้าเสียใจ อยากวางแผนในอนาคตว่าคนที่เข้ามาใหม่ก็ได้นะ ว่าสามารถ เป็นความสุขที่แท้จริงให้คุณไหม หรือจะทำให้คุณเสียใจหรือเปล่า หรือว่าเขาจะนิ่งเฉยหรือเงียบหรือหยุดความสัมพันธ์ไปเปล่า หรือจะดู หรือ จะเข้ามาจริงจังจริงใจกับคุณไหม มันมีพลังงานเหมือนคนใหม่ที่เข้ามานะคะ ใครบางคนที่เข้ามาใหม่นะ แต่คุณก็อาจจะคิดว่า กลัวความเสียใจอยู่ มีความลังเลก็ได้นะ ลังเลว่าอยากรอคนเก่าหรือเอาคนใหม่ดีหรืออะไรประมาณนี้ก็ได้นะคะ ก็ดูเหตุการณ์ที่กำลังจะเกิดขึ้นนะคะ เหตุการณ์ที่กำลังจะเกิดขึ้น มีคนเข้ามามอบความรักให้เราจริงๆนะ บางทีคนที่เข้ามาใหม่นะคะ ดูดีๆด้วยว่าเขามีคนของเขาหรือยังนะ เราอาจจะจับได้หรืออะไรบางสิ่งบางอย่างก็ได้นะไพ่บอกว่าดูดีๆด้วยว่าคนที่เข้ามามีครอบครัวหรือยังมีภรรยาหรือยังนะ ให้แค่คุยหรือพูดคุยหรือดูหรือบางทีคุณอาจจะถูกใจกับคนใหม่นี้มากนะมันมีอะไรที่ไม่สามารถ เมื่อเราพบเจอเขาเนี่ยเหมือนเราถูกใจเขาด้วยนะเราถูกใจเขามากๆเลยดูด้วยว่าเขามีคนของเขาหรือยังนะสืบอะไรก่อนนะ บางคนถ้าไม่ทันแล้วชมคลิปนี้มาทีหลังมีพลังงานทีหลัง มันเหมือนมีความรู้สึกว่าเราจับได้อะไรบางอย่างว่าเขาคนนี้มีภรรยาแล้วมีคนรักแล้วมีแฟนแล้วมีคนที่เขาเลือกอยู่แล้วหรือมีครอบครัวแล้วนะคะ อาจจะเป็นบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้เรารู้สึกเศร้าเสียใจหาทางออกไม่เจอในความสัมพันธ์นี้ บางคนก็ยังอยากเก็บความสัมพันธ์นี้ไว้เพราะเราถูกใจเขามากบางคนก็ตัดสินใจไม่ได้ว่าเราไม่ควรจะไปต่อใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยนะ ลดสถานะความสัมพันธ์ลงมาก็ได้คือหาทางออกไม่ได้จริงๆมันเหมือนอยากเงียบไปอยากนิ่งไปอยากเลิกแต่ในความรู้สึกเราก็คิด วนไปเวียนมาอะไรแบบนี้นะคะ ขอดูแนวโน้มในอนาคตหน่อยนะคะ อ่ะ มีการทักทายจากใครบางคนนะคะมีการเดินทางมาหาของใครบางคน นะคะความรู้สึกที่เรายังรอใครคนใดคนหนึ่งอยู่นะคะไม่อยากให้มีการทักมาไม่แน่ใจว่าจะเป็นคนเก่าหรือคนใหม่นะคะ energy พลังงานอาจจะไม่ได้บอกว่าคนเก่าหรือคนใหม่ เรา เหมือนยังไม่เปิดใจให้ใครอย่างเงี้ยรู้สึกเหมือนกับหนักเหนื่อยบางทีคนบางท่านอาจจะเหนื่อยเกี่ยวกับเรื่องการทำงานบางท่านอาจจะเหนื่อยกับ อารมณ์หงุดหงิดการทะเลาะเบาะแว้งจากใครบางคนอะไรเงี้ยเนาะมีการพูดคุยที่มีการทะเลาะหนักเหนื่อยในความสัมพันธ์ไม่อยากจะไปต่อมันเครียดมันเป็นสถานการณ์ของความเครียดอะไรประมาณนี้เครียดในความสัมพันธ์เครียดเรื่องงานก็ได้เครียดเรื่องเงินก็ได้เครียดอารมณ์หงุดหงิดฉุนเฉียวหรือคำพูดคำจา หัวหน้างานเจ้านายงานเราก็ได้ที่ทำให้เรายิ่งหงุดหงิดไปใหญ่ใน มันก็ทำให้เรามีผลกระทบกับชีวิตความรักของเราไปได้ด้วยนะ ขอดูไพ่ออราเคิลหน่อยนะคะ Soulmate ราศีกรกฎนะเดือนมิถุนายนนะคะไพ่อยากจะบอกอะไรบ้างคะ ขอดูหน่อยเป็น energy ประมาณไหน มีคนเข้ามานะ มีคนเข้ามาในความสัมพันธ์ มีคนเข้ามาในความสัมพันธ์เขาบอกว่า จะมีคนเข้ามาชอบ มีคนมายื่นไมตรีให้มันจะมี passion นะ แสดงว่ามันยังมีความคลุมเครือในระดับ ความสัมพันธ์ของคนเก่าอยู่ แล้วก็อาจจะมีคนใหม่กำลังเข้ามาพอดีนะ อ่ะ เปิดโอกาส เปิดโอกาสนะ เปิดโอกาสให้คนใหม่เข้ามา ลองดูแล้วกัน ลองดูแล้วกันเนาะ ลองดู ลองพูดคุยแล้วกัน ถ้าเกิดคนใหม่เข้ามาเราต้องสืบประวัติดีๆนะว่าเขามีคนของเขาอยู่เปล่านะนะคะ ดูดีๆ ไม่ต้องใจร้อนนะคะ ในสถานการณ์มันเหมือนว่าเรารู้สึกเรากำลังใจร้อน เราอยากจะหาทางออกจากคนเก่าโดยที่เราอยากจะตะครุบคนใหม่ ถ้าคนใหม่ที่เป็น The Sun กับ The Devil นี่อาจจะยังไม่ปลอดภัยนะ อาจจะมีอะไรถูกตาต้องใจเราเยอะแยะมากมาย รูปร่างหน้าตาหรือโปรไฟล์หรืออะไรก็แล้วแต่ที่เราถูกใจ แต่บางครั้งระวังการ มีความสัมพันธ์ที่ดูเหมือนอาจจะหนักเหนื่อยอยู่นะคะ ดูดีๆแล้วกันเนาะนะคะ เขาบอกว่า ให้นะให้ค่อยๆดูไปให้คุยกันไปก่อนนะคะ อย่าใจร้อน ถ้าคนใหม่เข้ามาอย่าเพิ่งมีความสัมพันธ์ด้วยความรวดเร็วนะคะ ให้เป็นแค่คุยก่อนนะ เพราะมันยังอยู่ในระดับแค่ดูคุยหรือเป็นเพื่อนหรืออะไรแบบนั้น อย่าเพิ่งมีความสัมพันธ์ด้วยความรวดเร็วนะคะ ยับยั้งชั่งใจอะไรไว้บางสิ่งบางอย่างก่อนนะคะ ถ้าเกิดมีไปแล้ว ถ้าเกิดมารู้ทีหลังว่าเขามีคนของเขาแล้ว เราจะเสียใจภายหลังนะ คะ เป็นการเตือนของพลังงานไพ่ soulmate ของราศีกรกฎเดือนมิถุนายนนะคะ หรือว่าท่านใดที่กำลังเจอพลังงานอยู่อย่างนี้ จะดูดวงส่วนตัวหรือจะจัดเลขมงคลเสริมก็นะคะ ในช่องชุมชนจะมีรีวิวบอกเนาะ เอาละนะคะ ราศีกรกฎเดือนมิถุนายน soulmate ก็จะมีพลังงานประมาณนี้ ขอบคุณทุกๆการติดตาม ขอบคุณที่มาชมคลิปนะคะ ขอให้มีความสุขนะ พบเจอแต่สิ่งที่ดีงามในเดือนมิถุนายน วันนี้หมอแจนไปก่อน อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกดไลค์ แล้วก็นะคะ คอมเมนต์พูดคุยด้วยความสุภาพ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ